ผู้กำกับเขาสอนให้ผมหัดยิ้มอยู่ตั้งนาน นะ เท่มาก อ่านะหน้าท้องแบนนมตั้งเด้งดึง เปรียบแปร่ไข่ตรงนริดนริดไข่ห้อยตรงไข่ตุงในกางเกงลุงจ๋าลุงอะไรตุงตุงอยู่ในกางเกงป้าจ๋าป้าอะไรมันอ้าอยู่ในผ้าถุง <laughs> สมัยเด็กๆผมจำได้ผมเคยร้องเพลงนี้ก็คือแปลว่าลุงจ๋าลุงควยมันตุงอยู่ในกางเกงป้าจ๋าป้าหีมันอ้าอยู่ในผ้าถุงบอกแล้วไม่เชื่อใครข้ามได้บรรลุอรหันต์ ท่านผู้เจริญครับ ผมกำลังจะบอกคุณง่ายๆคือว่าคงไม่น่าจะเกินยี่สิบนาที ความหมายของภาษาสมมติเนี่ยถึงแม้ว่ามันไม่มีอยู่จริงแต่มันกระตุ้นให้เกิดความคิดปรุงแต่ง การปฏิบัติธรรมหัวใจคือหนึ่ง รู้ถึงความคิดปรุงแต่งรู้ถึงอารมณ์แค่นั้นเองอย่าไปพยายามที่จะใช้ความคิดปรุงแต่งไปปฏิบัติดูจิต ดูกายดูจิตดูกายนะดูใจ ให้มันรู้แบบไม่เผลอไม่หลงไม่ได้ครับผม คุณอย่าไปทำสมาธิเพื่อให้มันเข้าถึงอะไรแล้วเอาผลของสมาธิไปละกิเลส คุณอย่าไปฝึกสติอย่าไปเจริญสติเพื่อหวังว่ามันจะได้ผลอะไรจากการเดินจงกรมแล้วเอาสิ่งสิ่งนั้นไปดับกิเลสไม่ได้ เวลานี้ มันมีแต่เนื้อหาในความคิดเนี่ยมันคุกรุ่นตลอดเวลาตั้งแต่คุณอยู่ในครรภ์มารดาแล้ว ธรรมะมันคือตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ดังนั้นจะบอกว่า เรามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็พูดกันไปมันเป็นเพียงภาษาสมมติในความคิดปรุงแต่ง ผมพูดชัดเจนไหมฮะ